บนีมาามีเ้าขานทายแล้วก็เขาบอกมอาดีเดี๋ยวม่ต้อาจะาจะาจะาอ่าดูหน้าลงดูหน้าลงออไปทางขด้วยขาน้นแล้กันทั้งหมดมีอาการในทั้งดีเขียวอากรทั้งดแล้วนี่บ้านกนนี่อยู่กันไหนอยู่ทีุ่กอยู่ทีชมบ้านที่สุกบ้านที่ซุกตำบลตำบลเอานาไก่ไก่เเสียมดี ไกล้ากเอเคท่นี่ก็ม้าป้าชื่ออไรครับชื่ออะไรนะชียบเรียบเรียบเรียบน้าผู้ายอยกาง่อยกลางาเป็นคนที่ไหนเป็นคนตางมาตรงมาขายนี่ซื้อหรือเช่ากันไหมไม่โกลนการนาการโอ้แสดงว่ามีกระตังอะนรอ่เยว่จะมีอ่ะามาขายกี่นะครับมขายประมา ชิ้นีตั้งแต่ทางตึกนี่เลยใช่ตะก้านาตึกในวันตึกเต๋มนี่เขาเรียกตึกอะไรกับเต๋มนี่ยเลยเลยวาดสีสุกมาหน่อยเนาะเลยวาดสีสุกมาหน่อยมันจำจตถึงขนมอะไรนี่ขนมรอนดีครับอันนี้เขาย่านนี้เขาเรียกอะไรครับป่าเวลาตาเรียดเวลาเรียดราเรียดชิ้นซุปตึ๊กเป็นซุปชิ้นประกันสังคมอะไรเป็นอย่กันี้ประกันสังคมของคนของของ ทิสปีมาเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอะไรโคเรคขายม่ตลอดทิสตีเนี่ยรู้วได้ไหมได้ไหมได้ไหมไงไงไนี่ชิ้นัหงชิ้นของผมน่ชิ้นนีชิ้นอธิบายอี่บายมีใครขายหลายไหมมากจะรับ ปุดกี่โมงหึงกี่โมงครับปุประมาณหกโมงเช้าถึงส hmm. ี right. ่โมงเย็ขายมุดขายมุดต่อเจ็บไม่เหไปไหนเจ็บไปทางข้าเขามานี่นอยนี่เนี่ย้าน้อวัาขักอีกเลยขายตะก่อนเ็นปีมาเนี่ยช่วงนีไหนขายดี ช่วงนี้มันเชองเงียบอนมาอยู่ไม่ๆหวีเละๆปีตรงผีเนี่ขายดีเศรษฐการู้คนสวยประมาณปี8ีอะไรกันเนียช่วงที่มาอยูไม่้อีสิเดี๋ยวในร้านอาหารมันร้ายเงียบจนกับเจ้าปได้ใชัได้กินไปห้ร้านไปโรงเรียนไปกวดเทนเด้แจะไม่เยอะเด็อายเดอกกินไปวัน ร้านรุ่งเรียนตวตายตาช่วยหลานอยู N ่ไหนช่้านอยู่บทูทวิทยาอยู่ปไหนลูกมหามหแล้วนี่ก็เทียบเระเทียบตาจะสบาย้ยานนิยานที่ทำนาทำไรหลายมั เอนงไงเรากทรามีนะสุกบใ้านี้านใน้ได้หันน่มนบวกเริงุเิ่งมเนะใปันปมาก็แวนระทะทุกแวะมาเห็สมุตไพาศนะครัมาทีซุสุพกูีมันดูีอยู่หลังผมกมาลูกค้าใหญ่ลูกค้าประจำหรือ ผ่านไปผ่านมาแหวผ่านไปผ <paling S 1> ่านมากกินแองนำผ่เนอะลูกเอาอยู่ที่ราการ้มามาแหวอาจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวลองเนาะบ้าแถวนี้ครับทำอะไรดื่มที่ระขายอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยวมีอะไรหรอขนมเทสเห็นอยู <jer disconnected state> ่ขนมเทสก็มียมีอะไรขายยางยางยมีอะไรมีนวด ูตรงนี้ข้างหลังครับูว่เืออกันประมาณทั้งหมดจางหลังครับทิปกหลังใช่ทกหลังเนาะทิปูหาทุกวางก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอันนนเขาเปิดเ่นเจ้ทยสีนะไยสีเขเปิดเ่นวันคเดียวเปิดหนงยชงนี้เพได้เก็ได้อยู่รึป่ก็ พอเหลือใช่เนาะพอได้กินได้อยู่ก็ถือว่าดีเนาะอายุอายุป้าจะทำอะไร่อายุเขาจะนั่งพ่จารณาเย็บขาพี่หลงมาเนี่ยหรือไงพี่่มแล้วเพราะเขาว่ามันเป็นโรคเกาต์ระดีโรคเป็นอะไรกันนงฮะผมเอาติดยาหรือทุ่งดันอะไรนีมนี่เบาหวาน พักล่านในยายพักใกล้ๆพักล่าหน่อยร้านเด้อไปทนมาไหาปทานมากกเดิเปิดพุงข้าว้าุงข้าวกิ๊บตนงอร่อยนะอร่อยคืออยู่ครับผมคุณเลยคือเหมือนคือคือมันมากปวดอยไร้เลยไม่หายไร้ เดนี่เนาะครบเนาะรับากันอันนี้วันที่สองตุลาคมแปดค่ะไหวบ้างทุกบัดนั่งไหมครับนั่มาคู่กันเ็เกคขยายทุบัตเยครับยายเทียบยาทำไดุ้นคอยนสามคนบานสุกคุ๋ชาบค่